พระคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวย พระคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวยนั้น มีพุทธคุณเด่นไปทางด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ เป็นที่ต้องตาต้องใจของเพศตรงข้าม และยังเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ แต่พุทธคุณของพระคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวยนั้น หาได้มีเท่านี้ไม่ เพราะพระคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวยยังมีพุทธคุณเด่นไปในทางด้านโชคลาภเงินทอง หน้าที่การงานต่างๆ มีหลายต่อหลายคนที่นำพระคาถาของหลวงพ่อกวย ไปสวดสรรเสริญภาวนาอยู่เป็นประจำทุกเช้าค่ำ แล้วเกิดผลเป็นที่ประจักษ์ ทั้งในเรื่องของ การเงิน การงาน หรือความรัก ดังนั้นแล้วทางทีมงานจึงได้หยิบยกพระคาถาขุนแผนของหลวงพ่อกวย ออกมาจัดทำนำเสนอให้กับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ และเพื่อเกิดความเป็นสิริมงคลในทุกๆด้าน แก่ตัวของท่านผู้ที่มีความเชื่อ ความศรัทธา นับถือหลวงพ่อกวย และอยากจะมีเสน่ห์แก่เพศตรงข้าม หรือมีเสน่ห์ แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลาย รวมไปถึงหวังที่จะมีหน้าที่การงานและการเงินที่ ไม่ติดขัดฝืดเคือง ดังเช่นเศรษฐกิจทุกวันนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตะมัตถังปกาเสนโตสัทธาอาหะ อิมะอะวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม สิบนิ้วข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการแด่คุณครูอาจารย์ผู้ประสาทวิทย์ อันเป็นมิ่งมิตรทั่วโลกา ข้าพเจ้าขอไหว้เทพยดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ อีกทั้งพระพรหมเมสีผู้เรืองฤทธิไกร ทั้งพระครูผู้รู้ไสยเวทโหราจารย์ จงมาอภิบาลปกเกต ทั้งบิตุเรศชนนี หลวงพ่อกวยก็ดี จงมาเป็นสักขีพยานให้กับข้าพเจ้า ผู้ท่องว่าคาถาอาคม ให้บรรลุสมและศักดิ์สิทธิ์เป็นสุภนิมิต แก่ตัวข้าพเจ้าตลอดกาลนานเทอญ อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนทั้งหลายก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและแผ่นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและลาตรี อิติสีกันหะชูชโก โมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติปิโสภควา นะดีติ อิติมานิยม อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนทั้งหลายก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและแผ่นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและลาตรี อิติสีกันหะชูชโก โมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติปิโสภควา นะดีติ อิติมานิยม อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนทั้งหลายก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและแผ่นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและลาตรี อิติสีกันหะชูชโก โมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติปิโสภควา นะดีติ อิติมานิยม อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนทั้งหลายก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและแผ่นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและลาตรี อิติสีกันหะชูชโก โมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติปิโสภควา นะดีติ อิติมานิยม อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนทั้งหลายก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและแผ่นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและลาตรี อิติสีกันหะชูชโก โมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติปิโสภควา นะดีติ อิติมานิยม อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนทั้งหลายก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและแผ่นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและลาตรี อิติสีกันหะชูชโก โมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติปิโสภควา นะดีติ อิติมานิยม อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนทั้งหลายก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและแผ่นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและลาตรี อิติสีกันหะชูชโก โมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติปิโสภควา นะดีติ อิติมานิยม อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนทั้งหลายก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและแผ่นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและลาตรี อิติสีกันหะชูชโก โมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติปิโสภควา นะดีติ อิติมานิยม อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนทั้งหลายก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและแผ่นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติสีกันหะชูชโก โมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติปิโสภควา นะดีติ อิติมานิยม หากท่านชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ